ครับสวัสดีครับมื้อนี้วันที่ 20 สิงหาคม 2565 ครับผมนครตะลอนวัว อยู่บริเวณจุดชมวิวเขื่อนลำปาวนะครับอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เอามื้อนี้นะครับผมพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับเป็นการจัดงานนะครับโครงการส่งเสริม การท่องเที่ยวนะครับของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เพิ่นได้จัดกิจกรรมเดิน-วิ่งกินลมชมเขื่อนลำปาวนะครับ ระหว่างวันที่ 20 ถึง 21 สิงหาคม 2565 นะครับ ณ ลานพญานาคสันเขื่อนลำปาว อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มื้อแลงเพิ่นก็สิมีการแสดงนะครับ การเปิดงานนี่ครับ เป็นเวทีนะครับ เพิ่นก็ได้จัดเวที นะครับ ในตอนเย็นของมื้อนี้นะครับ คือวันที่ 20 สิงหาคม 2565 ครับ กิจกรรมเดิน-วิ่งกินลมชมเขื่อนลำปาวนะครับ ระหว่างวันที่ 20 ถึง 21 มิถุนายน 2565 ณ ลานพญานาค สันเขื่อนลำปาว อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เพิ่นก็สิมีร้านค้าเลยครับ มาออกร้านนะครับ ของชุมชนนะครับ ของหน่วยงานนะครับ เป็น เกี่ยวกับอาหารนะครับ ผลิตภัณฑ์อาหารและสินค้าโอท็อป นะครับ ของชุมชนของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เอานี่คือบริเวณ จุดชมวิวสันเขื่อนลำปาวนะครับ อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เมื่อนี้วันที่ 20 สิงหาคม 2565 นะครับเด้อผมนครตะลอนทัวร์ พาพี่น้องมาเบิ่งครับ นะครับ อันนี้ก็สิเป็นจุดสตาร์ทแหละครับ เพิ่นสิวิ่งมื้ออื่นครับ วันที่ 21 สิงหาคมสิมีการแล่นบนสันเขื่อนลำปาวนะครับ สัญลักษณ์กาฬสินธุ์นี่ครับ เดิน-วิ่งกินลมชมเขื่อนลำปาวนี่ครับ เป็นจุดสตาร์ทครับตรงบริเวณป้ายนี่เป็นจุดสตาร์ท นะครับเพิ่นแล่นประมาณ 6 กิโลนะครับ บนสันเขื่อนลำปาวไปกลับครับ เอามื้อนี้นักท่องเที่ยวก็มาหลายครับนะครับ ณ จุดชมวิวสันเขื่อนลำปาวนะครับ มื้อนี้เป็นจัดงาน เดิน-วิ่งกินลมชมเขื่อนลำปาว นักท่องเที่ยวก็มาหลายครับ นี่ครับมาก็มาถ่ายรูปบริเวณสันเขื่อนลำปาว นะครับเพิ่นก็สิจัด เป็นสถานที่ นะครับนี่จุดถ่ายรูปครับ เดิน-วิ่งกินลมชมเขื่อนลำปาว 2022 นะครับ ที่มองเห็นคือเขื่อนลำปาวนะครับอ่างน้ำเขื่อนลำปาว นักท่องเที่ยวก็มาถ่ายรูปครับ ฮักนะเขื่อนลำปาวกม.ที่0 กิโลเมตร เขื่อนลำปาวนะครับอันนี้เป็น จุดที่นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปหลายๆครับบริเวณนี้นะครับเพราะว่า หันหน้ามาทางผมเนี่ยครับก็หันหลังไปทางเขื่อนลำปาวนะครับเวลาถ่ายภาพออกมาแล้วสิสวยงามเลย นะครับทาง จังหวัดกาฬสินธุ์เพิ่นก็ได้ จัดเป็นจุดถ่ายภาพครับถ่ายภาพสวยๆ เห็นเขื่อนลำปาว ก็สิมีหลายจุดนะครับ นะครับสุด จุดกม.0ด้านหลังก็สิมองเห็นพูนแหละครับไปไกลๆก็สิเป็นสะพานเทพสุดานะครับ ฮักนะลำปาว นามาเที่ยวครับ มื้อนี้20 สิงหาคม 2565นะครับ มื้ออื่นวันที่21 สิงหาคมเป็นมื้อแลนครับแลนตอนตี 5ตอนเช้าครับ เอานี่ก็เป็นจุดถ่ายภาพสวยๆนะครับ มีเก้าอี้ให้นั่งถ่ายภาพด้านหลังก็เป็นเขื่อนลำปาว เอาพี่น้องมานะครับเด้อนี่ถือว่าสวยงาม นักท่องเที่ยวก็มาก็พลาดบ่ได้เลยครับบริเวณจุดนี้ก็มาถ่ายรูปกันนะครับ นี่อีกจุดหนึ่งครับเป็น เอาใกล้ๆกันนี่แหละครับ โอ้มองไปไกลๆก็จะเห็น เป็น ภูสิงห์ครับผมภูสิงห์ที่มองเห็นไกลๆเป็นภูสิงห์อยู่อำเภอสาตขันนะครับภูสิงห์ภูกุมเขา พูดครับ มองเห็นลิบๆนะครับเป็นอำเภอสาตขันนะครับอยู่ด้านเหนือ ของสันเขื่อน เอานี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับเป็นมองถ่ายภาพนะครับเป็นหน้าต่าง2บาน นะครับพี่น้องมาก็ไปยืนทั้งหลังปอนหน้ามาหน้าต่างถ่ายภาพออกมาก็เห็นเขื่อนลำปาวทั้งหลังนี่สวยครับ น่ามาท่องเที่ยวครับนี่ครับนักท่องเที่ยว นะครับเข้ามาแล้วนะครับนี่เอาถ่ายภาพสวยๆเลยบาดนี้ ยกไม้ยกมือครับ <laughs> สวยงามเลย นี่คือบริเวณจุดชมวิวสันเขื่อนลำปาวนะครับ นั่งชมวิวนี่สวยงามครับ มื้อนี้วันที่ 20 สิงหาคมนะครับเพิ่นก็จัดงาน เดิน-วิ่งกินลมชมเขื่อนลำปาวครับมื้อนี้วันที่ 20 ก็มีการออกล่านนะครับ มีการแสดงบนเวทีนะครับ มื้ออื่นวันที่ 21 สิงหาคมก็สิแล่นนะครับแต่ตี 5นำสันเขื่อนที่มองเห็นนี่คือหาดดอกเกดด้วยครับเด้อนี่อยู่ใกล้ๆนี่ครับ นี่คือบริเวณหาดดอกเกดครับที่มองเห็นอยู่บริเวณนี้น้ำก็ท่วมแล้วครับหาด เพราะว่าระดับน้ำเขื่อนลำปาวสูงครับ นี่คืออ่างเก็บน้ำเขื่อนลำปาว นะครับ ปูนอยู่ไกลๆสะพานเทพสุดาเลยครับเด้อแต่ว่าหันหน้ามันขึ้นจะเห็นแสงไฟอยู่ นะครับก็จะเห็นภูสิงห์ครับครึ่งหนึ่งอยู่นั่นคือภูสิงห์ นี่บริเวณตรงนี้ครับที่เป็นสะพานเทพสุดานะครับ ถ้ายามมื้อคืนก็จะเห็นแสงไฟนะครับจากสะพาน นะครับเลื่อนมาอีกจักน้อยก็สิเป็นภูสิงห์ครับยาวๆครึ่งหนึ่งเป็นภูสิงห์ ตรงนั้นเป็นอำเภอสารขัณฑ์อันนี้ภูกุ้มเขาครับ ภูกุ้มข้าว ด้านนี้ก็จะเป็นสวนสะอ่อนนะครับเป็นจุดท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่ง สวนสะอ่อนนะครับ ถือว่าสวยงามครับอยู่สันเขื่อนบริเวณหน้าเขื่อนนะครับเป็นสันเขื่อนเป็นจุดชมวิว เอาพี่น้องมาเที่ยวนะครับก็มานี่แหละครับ นักท่องเที่ยวกำลังนั่งชมวิวครับ โอ้ได้บรรยากาศครับได้บรรยากาศ ชิลๆ บรรยากาศฟินๆนะครับสุดยอดสุดยอด ยืนอยู่สันเขื่อนกับพูดแหละครับมองไปในอ่างเก็บน้ำเขื่อนลำปาวโอ้ยสวยงามครับ อันนี้ก็เป็นสันเขื่อนนะครับบริเวณที่ นักวิ่งนักเดินนะครับมื้ออื่นเช้าวันที่ 21นะครับสิไปนี่แหละครับ นะครับอันนี้เป็นเจ้าหน้าที่นะครับเพิ่นกำลังประดับตุงประดับทุ่ง นะครับทุ่ง ท่อท่งสระอุงองูทุงหรือตุงนะครับ ต่อเต่าสระอุงองูตุงหรือทุง นี่ครับกำลังประดับ ตามสันเขื่อนนะครับที่พี่น้องนักวิ่งนักเดินนะครับสิวิ่งไป นี่แหละครับตามสันเขื่อนกับประดับทุ่ง สวยงามครับ นะครับประดับทุ่งสีต่างๆนะครับ เอาพี่น้องแล่นไปก็เบิ่งตุงไปนำเนี่ยโอ้ยสวยงามครับแล่นแล้วก็มาถ่ายรูป ภาพออกมาสวยครับนี่เด้อ เอามื้ออื่นวันที่21ครับ21สิงหาคมเพิ่นก็สิแล่นแต่ตี 5พุ่นแหล้วครับเป็นต้นไป นะครับแล่นระยะทางประมาณ6กิโลนะครับตามสันเขื่อนไปกลับ นะครับไปรอบนึงก็สิ3กิโลนะครับกลับมาก็สิอีก3เป็น6แต่ว่าขากลับมาเพิ่นสิให้แล่นทางตารางนะครับเด้อสิมีถนนคู่กันอยู่ คู่กับสันเขื่อนนะครับ นี่เป็นสันเขื่อนครับคือบริเวณที่วิ่งนะครับวิ่ง เดิน-วิ่งกินลมชมเขื่อนลำปาวนะครับ เอาถือว่าสวยงามแล้วครับ สันเขื่อนลำปาวบริเวณที่จะให้นักวิ่งและเดิน นะครับในเช้าวันที่ 21 สิงหาคม 2565 นะครับ สองข้างสันเขื่อน ก็จะประดับด้วย ทุ่งนะครับ สวยงามนะครับ เอาแลนมืออื่นนะครับวันที่21นี่ก็ถ่ายภาพสวยๆนะครับ พี่น้องก็ที่เห็นภาพมุมสูงแน่นะครับมืออื่นเด้อ เอามุมสูงจากโดรนแน่จากไหนแน่สวยงามครับของสันเขื่อนลำปาว กิจกรรมเดิน-วิ่งกินลมชมเขื่อนลำปาวณลานพญานาคสันเขื่อนลำปาวอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับระหว่างวันที่ 20 ถึง 21 สิงหาคม 2565 นะครับ เป็นการเดินวิ่งประจำปี 2565 นะครับหรือค.ศ. 2022 นะครับเด้อ เอาวันนี้ผมมาก่อนครับวันที่ 20 สิงหาคมนะครับ ซึ่งตอนเย็นเพิ่นก็มีการแสดงเป็นเวทีนะครับแล้วก็มีการออกร้าน นะครับจำหน่ายอาหารจำหน่ายผลิตภัณฑ์จำหน่ายสินค้าต่างๆนะครับพี่น้องก็มาหลายครับมื้อนี้ เอานี่คืออ่างเก็บน้ำเขื่อนลำปาวนี่มองกลับขึ้นไปครับปูนลานพญานาค มองกลับคืนไปทางด้านลานพญานาคนะครับ นี่คือเขื่อนลำปาวนะครับ เอาพาพี่น้องเบิ่งมานะครับ มื้ออื่นก็จะลืมมาแล้วนะครับเด้อวันที่ 21 สิงหาคม 2565 ครับ เอาผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้แหละครับ เอาพี่น้องเบิ่งแล้วนะครับ ถืกอกถืกใจจังไดก็ฝากกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งนะครับ กดไลค์กดแชร์ ให้นำได้เด้อครับเด้อ เอาขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับ นครตะลอนทัวร์ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ